คู่เลิฟหม่ำอิ่มแล้วนะครับขอมาเดินเล่นเดินย่อยสักกันหน่อยนะครับแหมณจุดนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่ชาวบางแสนรู้จักดีครับเขามาเดินเล่นออกกำลังกันเป็นประจำมีหมู่บ้านชาวประมงใกล้ๆที่นี่เขาเรียกว่าหาดวอน
โหคุณผู้ชมพอมาตรงนี้นะเป็นที่ออกกำลังกายบ๊อบบี้
ริมทะเลเลย
ไหนลองมาขี่จักรยานตรงนี้ลงสิ เอามือสองข้ามจากตรงด้ามไว้
ให้พัฒนาให้เร็วกันเร็วกว่านี้
ส่วนอันนี้เป็นที่เด็กเล่น พ่อพี่สำหรับเด็กเล่น
โอ้โหโอ้โห
โอ้ สวัสดีค่ะสาวๆกำลังปั่นจักรยาน
อาจจะไปวิ่งอันนั้นอาจจะไปวิ่งอันนั้น
เออ เออ
อันนั้น treadmill treadmill
อันนั้น
คิดดูนะออกกำลังกาย
ชมวิวไป
ชมวิวไปทำซิทอัพไป เออ
เฮ้ย
อันนี้ยืดหลัง
อ๋อเราต้องจับให้แน่นด้วยนะค่อยๆออกแรง
ฮะ หนึ่ง สอง
เอ้ยเก่งว่ะ
สาม
ได้ไหม
ได้เออสี่ ฟิต
ไหนดูดิพ่อพี่ เอ้ยเห็นไหมโอ้
ให้แม่มาเล่น
เออ ไหนทำไง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
เฮ้ยไปไงอะ
เอาเอานั่นเข้าไป เอาเอานั่นเข้าไป <laughs> ผมทำยังไงนะ
ไหนว่าพี่ทำดิ อ๋อไหนดูดิ ไหนดูดิเอ้ยว่าพี่เก่งว่ะ
ไม่ยี่ต้องยืน
หนึ่ง อย่างเงี้ย แต่แขนมันไม่ไปไงมันสั้นไหนบ๊อบบี้หมุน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 
เนี่ยนี่หมุนหมุนใช่ไหม อ้าวอันนั้นตึกอะไรตรงนั้นอ่ะสีแดงแดงอ่ะ
ไหนบ๊อบบี้ต้องปล่อยด้วยเดี๋ยวเลี้ยวอันนั้นใช่ไหมให้ทายอ่ะให้ทายว่าพี่ลองทายดิว่าจะเป็นตึกอะไร
ฮะ เป็น อนุสาวรีย์
เออหนึ่งละเอ๊ะหรือว่าหอดูดาว
ทายกันเองคงไม่ถูกไปหาคำตอบจากเจ้าของพื้นที่ดีไหมครับท่านนายกเทศมนตรีเขารออยู่ตรงนี้
นายกตุ้ยสวัสดีค่
สวัสดีครับ
นายกสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหนายกรับสมัครผู้ช่วยไหมคะ
สวัสดีครับ
<laughs>
ทำไมอ่ะ
จะให้บ๊อบบี้เป็นผู้ช่วย
ทำไมอ่ะ
นายกหล่อมากเลย
เข้ากันหน้าตาพอๆกันแหละเข้ากันหน้าตาพอๆกันแหละ
ใช่พอกันคนละแบบครับคนละแบบ
พอๆกันพอๆกัน
คนละแบบ
เราเห็นตึกแดงๆนี้มาตั้งไกลนายกขา
ครับ ที่นี่นะครับ จริงๆแล้วเป็นเขาเรียกว่าลานอเนกประสงค์
ค่ะ
บริเวณหาดบางแสนล่างหรือหาดวอนภาแล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่ครับสิ่งปลูกสร้างสีส้มๆนี่คือทางตราช้างได้เนรมิตให้กับทางเทศบาลเมืองแสนสุขของเราเป็นสนามผู้ใหญ่เล่นครับเราอยากให้มีสไตล์นิดหน่อยนะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ตราช้างเนี่ยก็ได้ให้สถาปนิกระดับประเทศระดับอินเตอร์ด้วยนะครับมาออกแบบ
ครับ
แบบ
ให้ ทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเรามีสามชุดนะครับที่ทางตราช้างได้
ได้สร้างไว้
มอบให้เรามาก็จะมีห้องสมุดนะครับแล้วก็จะมีศาลาอเนกประสงค์อีก
ค่ะ
โครงการที่ท่านนายกพูดถึงก็คือแคมเปญ A Place We Stand หนึ่งร้อย ปีตราช้าง สร้างเพื่อให้ที่ทางตราช้างตั้งใจสร้าง เพื่อให้ชุมชนต่างๆ สิบเอ็ด จังหวัด สิบสาม อาคารด้วยกันสำหรับที่บางแสนจะมีดีไซน์ที่แตกต่างจากที่อื่นๆ อย่างอาคารสีแดงหลายคนแหมเห็นแล้วสงสัยว่าจะเอาไปทำอะไรแต่จริงๆมีประโยชน์มากนะครับ
อันนี้ให้ผู้ใหญ่ขึ้นไปหรือใครๆก็ขึ้นไปได้
ใช้ไงอ่ะมันมันใช้
จริงๆเนี่ยตามคอนเซปต์เนี่ยก็คือว่าเทศบาลเราสร้างสนามเด็กเล่นมาใช่ไหมครับ
ครับครับ
ผู้ใหญ่ที่เขามารอลูกหลานเนี่ย
ครับ
ก็จะต้องมานั่งรอก็เลยเอ๊ะไม่รู้ทำอะไรก็เลยทางผู้ออกแบบก็เลยคิดว่าทำสนามผู้ใหญ่เล่นละกันประกอบกับตาช้างเนี่ยมีวัสดุที่คงทนถาวรแล้วก็เหมาะสมกับการที่จะนำมาก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
วัสดุริมทะเลนะครับ เดี๋ยวถ้าไปขึ้นนี่จะเห็นว่ามันจะเป็นยางนิ่มๆนะครับ
ครับ
ล้มแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เป็นปูนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถออกกำลังกายได้ถ้าขึ้นทั้งหมดเนี่ยเป็นสิบแคลอรี่
เอ็นแคล Tower
อ๋อ Ten Cal Tower
สตาร์ช้าเขา
คุณคิดนะ
คิดนะคิด
เออไม่ใช่แค่ว่าให้ขึ้นไปแล้วเป็นเล่นสนุกสนุกหรือแค่สวยงามเท่านั้นแต่ก็ต้องเกิดประโยชน์กับร่างกายด้วย
หมายความว่าถ้าเราขึ้นลงอาคารนี้หนึ่งรอบร่างกายจะสามารถเผาผลาญพลังงานได้สิบแคลอรี่นะครับ
บ๊อบบี้อยู่ขึ้นข้างนู้นไอ้ขึ้นข้างนี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้ต้องถอดรองเท้าเลยนะเพราะว่าถ้าถอดรองเท้ายิ่งสัมผัสถึงพื้นยางถึงความนุ่มมันได้นะ
มันคล้ายๆยางที่เล่นน่ะพวก playground น่ะมันนิ่มนะ
ใช่
แบบคือ jogging ดูมันสัมผัสพื้นนะ
บ๊อบบี้
อยู่ไหน
บ๊อบบี้ถึงไหนแล้ว
Over here.
โอ้โหอันนี้มันเป็นช่องเล็กๆนะจะขึ้นไปไงอ่ะ ตัวมันรอดได้ไหมบ๊อบบี้
ได้
ได้ใช่ไหม โอ้โหพอดีตัวเลยคุณผู้ชม ถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
โหคุณผู้ชมขึ้นมาบนนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมคุ้มค่ามากนอกจากความเพลิดเพลินตอนเดินขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นวิวทั้งหมดรอบทิศเราเลยบ๊อบบี้
ใช่
สามร้อยหกสิบองศาเลยนะพอขึ้นมาบนนี้ถ้ารออีกสักนิดนึงนะพระอาทิตย์ก็จะตกปุ๊ตรงหน้าเราเลย อยากจะบอกให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าปูนอันเนี้ยเมื่อสักครู่ท่านนายกบอกว่ามีความคงทนต่อสภาพที่เป็นริมทะเลแบบนี้ด้วยนะ
ทางตาช้างเนี่ยใช้ปูนชนิดพิเศษเนื่องจากที่ผมบอกไปแล้วว่าตรงนี้มันใกล้ทะเลต้องมีความทนทานผสมสีพิเศษเป็นเนื้อสีอยู่ในปูนเลยแล้วก็เป็นสีที่จะ
มันจะถลอกเลยอ่ะใช่ไหม
กันสนิมเพราะตรงนี้กลางแจ้งแล้วก็ที่สำคัญริมทะเลบางแสนเนี่ยสนิมเยอะเพราะฉะนั้นถ้านานๆเนี่ยโครงสร้างเหล็กที่ข้างในที่เป็นโครงสร้างจะแตกเพราะฉะนั้นสีเนี่ยจะเป็นพิเศษผสมเข้าไปทำให้ทนทานขึ้นขึ้นมาได้ออกกำลังกายได้วิวที่สำคัญลักษณะเมื่อกี้เห็นไหมครับหากันไม่เจอเรามีทางขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
สองสาม ทางเพื่อจะเป็นเขาวงกตให้รู้สึกไม่น่าเบื่อ
อ่า
มาเล่นจ้าเอ๋กันอะไรอย่างนี้คือตรงนี้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ชอบหมด
เออใช่ใช่ แต่ขึ้นมายังตะโกนหากันไงบ๊อบบี้
คนออกแบบเก่งนะแบบ
ใช
ครั่บต้องขอบคุณตาช้างนะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของคนในพื้นที่
ค่ะ
คือชาวบ้านเนี่ยคงไม่มีโอกาสที่จะมาเห็นวัสดุปลูกสร้างแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยความรู้สึกของชาวบ้านนี่ดีมากที่รู้สึกว่ามีที่ออกกำลังกายใหม่ๆจุดชมวิวมองไปเห็นทะเลหมดเลย
ค่ะ ทุกคน happy เนาะ
จากสนามผู้ใหญ่เล่นเรามาหาความรู้ตรงที่ห้องสมุดเก๋ๆน่ารักเหมาะกับอยู่ริมทะเลที่สุด
อันนี้เรียกว่าเป็นห้องสมุดนะครับ
อยู่วัสดุแบบออกเท่
เอ อ
แบบธรรมดาแบบเท่มากเลยอ่ะ
อยากมีเลยอ่ะเฮ้ยไม่รู้กี่ตังค์เดี๋ยวเราไปแอบถามเขาดีกว่า
<laughs>
<laughs>
แอบถามตาช้างดีกว่าบ๊อบบี้เราแอบทำในบ้านเราอ่ะ
เนอะ
นะ
มันระบายอากาศรู้สึกมันระบายอากาศ
จริงๆตรงนี้ออกแบบโดยคุณด้วงดวงฤทธิ์บุญนาค
ค่ะ
ท่านก็
พี่ด้วง
มาพิจารณาตรงนี้นะครับว่ามันเป็นที่สาธารณะแล้วก็อยากจะประหยัดพลังงานโดยใช้วัสดุของตาช้างที่มีความโปร่งแสงและคงทนด้วยนะครับเทศบาลเราจะเน้นเปิดช่วงเย็นนะครับช่วงช่วงเย็นจะมีคนมาใช้บริการมาก
ตั้งแต่
ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
อ่าสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มบ๊อบบี้
นะครับ ก็จะเปิดให้ลมโฟลว์ครับ ใช่ครับ
ตอนเด็กเล่นอยู่นะผู้ใหญ่ก็มาอ่านหรือ
อ่านหนังสือ
หนังสือนะหรือเด็กก็มาอ่านหนังสือ
ใช่
ใช่
ก็ได้เห็นมีหนังสือ่เด็กด้วย
ใช วันนี้รายการคู่เลิฟเราได้เตรียมหนังสือมาจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะมอบให้กับห้องสมุดแห่งนี้ด้วย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับกำลังต้องการเลยครับ
จากบริษัท Polyplus Entertainment เลยนะคะนี่
มามอบหนังสือให้
และก็รายการคู่เลิฟตะลอนทัวร์ขออนุญาตมอบเลยนะคะท่านนายกค่ะ
โอ้ครับ
รับมอบเลย
ขอบพระคุณมากเลยครับ
รับมอบเลยนะคะ
ครับโอ้
ครับมอบเลยครับ
นี่
ยินดี
นี่
เอาเอาหนังสือนี่มอบด้วยให้
ตลาดสดสนามเป้ามันอยู่ในบริษัทของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาหนังสืออะไรก็ได้ที่ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อ
โอ้
อ่า
ผู้คนในสังคมคุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการนำหนังสือมาให้ที่นี่ได้
จะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน สร้างความผูกพัน มอบแต่สิ่งดีงดงามรักกันทุกวันได้มีเพื่อนใหม่ อยู่ข้างกายจะส่งความรัก และส่งรอยยิ้ม ยิ้มให้แก่กัน
และอีกหนึ่งส่วนคุณผู้ชมค่ะพอเห็นตรงนี้โอ้โห
เท่มากเลย
เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่เท่
สวยมากครับ
เท่สวย
มากเลยท่านนายก
สวยมาก
มาก
ค่ะ
ศาลาอเนกประสงค์หรือเรียกว่า The Flow ครับคำว่า The Flow ก็ดูจากวัสดุนะครับวัสดุคือ smart board แล้วก็วัสดุโปร่งแสง
โปร่งแสงด้านบน
ตรงเนี้ยเนี่ย องศาไม่เท่ากันถ้าเรามองไปมันจะมีมิติวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือว่าไม่อยากให้ร้อนเนื่องจากจะให้ลม
ค่ะ
flow ตลอดเวลาแล้วก็ที่สำคัญถ้ามาช่วงที่มีแดดนะครับมันจะเป็นแสงธรรมชาติลำไรส่องลงมาปะทะมันจะสวยมากต้องมาลองดูทางเทศบาลเนี่ยเรามีแนวคิดว่าจะจัดพื้นที่ตรงนี้เป็น
ว้า ว
Sunday Market หรือเป็นตลาดเดินตอนเย็นแล้วตอนเย็นเป็นทิศตะวันตกมันก็จะเห็นพระอาทิตย์สีส้มๆไล่ลงใช่
พระอาทิตย์กำลังหลบลงไปโอ้โหสุดยอดโรแมนติกมาก
ครับ
มันมันมัน flow จริงๆนะ
ใช่
มันแบบน้ำพัดไปพัดมา
เรียกได้ว่าอาคารอเนกประสงค์สามอาคารที่ตราช้างสร้างให้ชาวบางแสนนั้นสามารถตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนได้เป็นอย่างดีชาวบ้านใช้ประโยชน์จากอาคารเหล่านี้ได้จริงทั้งพักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายและใช้เวลาร่วมกันของตนในครอบครัวเป็นสถานที่แห่งความสุขอย่างแท้จริง
เป็นไงบ้างในหนึ่งวันในบางแสนคุณแหม่ม
แสนสุขค่ะคุณบ๊อบบี้ค่ะได้ทำทุกอย่างครบภายในวันเดียวคุณผู้ชมรู้ไหมปกติเวลาเราผ่านมาหรือแค่แวะมาซื้อของเนี่ยมันทำให้เราแบบมันยังไปไม่ถึงมันไม่ฟินอ่ะบ๊อบบี้เข้าใจป่ะต้องเข้ามาในชุมชนเข้ามาในพื้นที่ของพวกเขาและคุณผู้ชมจะได้เห็นความอบอุ่นความสวยงามอีกแบบหนึ่งของแต่ละชุมชนด้วย
คิดถึงตอนอยู่เด็กไหมตอนมาเที่ยวไหม
หวังว่าหลายๆคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกับที่เรารู้สึกก็เป็นการรำลึกถึงบางแสนในครั้งแรกที่เราได้แตะทะเล
อืม
คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันบางแสนรำลึกหวังว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขกับรายการคู่เลิฟตะลอนทัวร์นะคะอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่ค่ะ
เจอกันใหม่
กับรายการ
คู่เลิฟตะลอนทัวร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชัดๆจะเปิดก็ต้อง
ยินดีต้อนรับ รับบางแสน
ยินดีต้อนรับมาเที่ยวบางแสนครับ
บางแสนนะ กุ้งมองอะไร
ใช่แล้ว อ่ะเร็วรีบพูดสิ
ยินดีต้อนรับบางมาบางแสน
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จะให้ผมเข้าไปตอนไหน
ก็จะเปิดไม่ใช่เหรอ
<laughs> ไม่เปิดไม่ให้เป็นหน้าที่ของแมมไม่ให้เป็นหน้าที่ของแมมเลย
เออน่ารักน่ารักให้ความร่วมมือบ๊อบบี้ดูนะบังกะโลยังเป็นแบบเก่าๆอยู่เลยอ่ะ
ทำไมมันไม่
เธอทำอะไรเนี่ยบ๊อบบี้ขี่เป็นหรือเปล่า
ขี่เป็น
โพลิพัทจัดให้